นะครับมีการปิดล็อกนะครับ ก็มีการเอารถปิดไว้นะครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับหน้าโรงแรมลาวดีครับ ชี้ลงมาชี้ลงมา
ผมจะออกแม่จะออก ออกมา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  ออกมา
นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นะครับก็ ที่พี่น้องประชาชนปิดล้อมกันเอาไว้นะครับ ก็จะมี ผู้สงสัยนะครับ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้กันไม่เปิดจอกปิดไว้
นะครับ น้องธนาธรนะครับก็จะมีตำรวจนะครับ
ปิดไว้ ไปโน้นเลย ไปออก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 
นะครับ
ไปออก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  ไปออก
ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือว่าหลอกนะครับ
พี่
อยู่กันนั้น
แต่ถ้าไม่มีใส่ไม่เปิดจอกนะครับมันไม่เกิดเหตุการณ์นี้ถ้าเปิดจอกนั่น
อยู่กันนั้นเลย กันถ้าไม่มีครับ กันถ้าไม่มีครับมันเปิดอยู่แล้ว
เปิดจอกถ้าไม่มีก็ไปไม่มีใครฟังนี่ครับนี่ทำไมผีไม่เปิดจอกล่ะครับ ถ้าไม่มีผีก็เปิดจอกเลยครับท่านไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยผมไม่เปิดจอกนึงฉันไม่มีไม่ต้องเปิดจอกเลย นี่ผมไม่เปิดจอกไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย ทำไมผีไม่ให้ไม่บอกให้เปิดจอกล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับคนจะมาว่าประชาชนไม่ได้นะ
พี่น้องข้าไปข้างในไปแล้วว่าธนาธรยังอยู่ไหม
ไม่จงรักสถาบัน ทำไมไม่ปกจอกนี่ไม่บริสุทธิ์ใจนี่
วันนี้ครับเจ้าหน้าที่ฐานหลังสั้นครับ เราได้ใช้
นะครับก็ ผ่านพ้นกันไปนะครับรถแต่เดียวนะครับกับกันสีขาวนะครับนะครับไม่รู้มีจริงหรือไม่นะครับกับพี่น้องกับเรียกร้องกันอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่น้องอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับบางทีอาจจะถูกลอกนางก้อนนางก้อน ทำไมไม่เปิดจอกแต่เดียวนี่ถ้าเปิดจอกเนี่ยมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะพี่น้อง
เดี๋ยวให้ฐานนะครับ
คนจะมาชดประชาชนไม่ได้
ให้ฐานดังสั้นครับผู้ครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้ยืนยันว่าธนาธรยังอยู่ลงไปแล้ว เอาพี่น้องโทรศัพท์บันทึกครับบันทึกไว้
ยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนครับ ความปลอดภัยให้กับพี่น้องเราตรงนี้นะครับไอ้นี่คือหน้าที่ของผมที่ว่า ผู้การได้สั่งผมมาแล้วก็ผมมาถึงก็เจอพี่น้องๆไปนะครับถือเป็นปัวกันนี่นะครับผมจะไม่ทำให้พวกเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ
เดี๋ยว
ไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้ผมอยู่จุดนี้ปีกัน
กับผมกับ
นะครับไอ้ส่วนนี้คือในส่วน
เอา
ในส่วนของผมนะพี่นะ
คำถามอันนี้นะครับผมอยากถามว่าธนาธรไปหรือยัง ถ้าไปผมจะพาพี่น้องกลับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความจริงใจกับพี่น้องประชาชน ถือว่าไม่บริสุทธิ์รถคันอื่นเปิดได้เมื่อกี้รถเครื่องจักรยานที่เสียหายเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนดึงไปภาพทุกภาพมีหมด ถ้าอย่างนั้นพี่น้องที่ถูกกระทำเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เพราะพวกเรามาปราศจากอาวุธจริงไหมพี่น้อง ทางผู้กำกับจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าธนาธรไปหรือยังเพราะรถคันนี้ไม่ ตกลง
เอาไปนี่ ครับเดี๋ยว
นะครับให้ว่างไปแจ้งความนะครับเจ้าหน้าที่ที่เราได้ดูไปมีเจอเรียบร้อยหมดนะครับ มีเจอเรียบร้อยหมดนะครับว่าปล่อยให้ธนาธรออกไปโดยที่ไม่มีการรับผิดชอบนะครับไปแจ้งความที่57ท่านสุจริตอยู่ที่นี่ครับท่านสุจริตนะครับ157ออกครับออก
อยู่ในความสงบนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็ถาม
คือเพราะมันอยู่นี่ผมไม่รู้
ผมก็ถามฐานนิดหนึ่งว่าเด็กเดียวเนี่ยทำไมไม่ให้เขาเปิดจ๊อกล่ะครับถ้าเปิดจ๊อกเด็กแล้วเหตุการณ์มันไม่เป็นแบบนี้ถ้าว่าเด็กธนาธรไม่มีนะ
ไม่พี่กับเด็กเดียวว่าผมบอกยาวสีหวานเขาเปิดแล้วพี่เดียว
ไม่ รถมาวัดกับพี่ต่อผมเป็นคนเห็น
คือมันปนีพี่ผม คือปนีพี่ผมมันไม่มีอำนาจในการสั่งให้เขาตรงนั้นเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ข้างในผมไม่รู้พี่ผมอยู่กับปีตรงนี้ปีก็เห็น ตรงนี้ก็ปีจัดมาสัก5 คนแต่ไปเลย
เหลือข้างในตอน
เอาเดี๋ยวครับโอเค
ผมมัน
เดี๋ยว
รับแล้วมัน
เอาพี่น้องเอาพี่น้องครับพี่น้องอยู่ด้วยความสงบสักนิดหนึ่ง
บอกผมอยู่ปีตรงนี้
เอาพี่น้องอยู่ด้วยความสงบสักนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ
นายแกไม่ดูหรอก
เอาเดี๋ยวเราข้อตัวแทน5 คนนะข้อตัวแทน5 คนไปแน่ข้างในให้ชัดๆว่าธนาธรไปหรืออยู่เอาปันนี้ไหมพี่น้อง
ผมบอกเขาไปแล้ว
ถ้าผมไม่เห็นในสายตาผมไม่กลับแน่นอน
ชาวบ้านผมบอกไปแล้วที่ผมอยู่ปีตรงนี้ ห้าคนห้าคนเอาห้าคน
ไปเลยนะไปเลย
โค้ ที่ข้าวไม่ดู5 คนครับ พวกแกนนำได้5 คนต่อไปรถ ที่จะออกต้องให้ลงจอก ให้ลงจอกครับ
นะครับรอดูกันแล้วกันนะครับ นะครับกันตา นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันครับ
ให้คนไม่ตกให้